ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของโรคภูมิแพ้นะครับ โดยเฉพาะภูมิแพ้ที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ สิ่งที่ผมเป็นอยู่ทุกวันนี้ก็คือ ตอนเช้านะครับ ตอนเช้าก็จะมีอาการคันจมูกนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาประมาณตีห้าก็จะมีอาการคันจมูก แล้วก็อาการคันนั้นก็จะค่อยๆรุนแรงขึ้นนะครับ ก็มาเป็นหนักๆก็มาตอนอายุประมาณสัก สี่สิบเจ็ด ปี ปีนี้ก็ สี่สิบแปด ปี อาการก็หนักกว่าเดิมนะครับ ตอนเป็นเด็กก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ คือพออายุเริ่มมาก ไม่ทราบว่าการพักผ่อนน้อยด้วยหรือเปล่านะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายด้วย เลยเอ่ออาจจะส่งผลทำให้เราเป็นโรคภูมิแพ้ได้นะครับ ก็โรคภูมิแพ้ส่วนมากก็เป็นโรคที่สืบทอดทางพันธุกรรม คือทางแม่ผมเขาก็เป็นนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีอาการรุนแรงขนาดนี้นะครับ พี่ชายผมก็เป็นทั้งสองคนนะครับ แต่ผมก็จะเป็นอยู่สองอย่างก็คือเป็นภูมิแพ้แบบแพ้แพ้เหงื่อตัวเองประมาณเนี้ย คือเวลามันร้อนๆเหงื่อออกนะครับ หรือออกกำลังกายเหงื่อออกเนี่ย ก็จะเป็นลมพิษนะครับ ลมพิษเป็นผื่นคัน แต่ก็อันนี้ผมก็ยังยังรักษาไม่ได้ แต่มันก็จะขึ้นแค่วันละครั้งนะครับ คือเวลาออกกำลังกายแล้วเหงื่อออก มันก็จะเป็น แต่หลังจากนั้นมันก็จะหายไปภายในไม่ถึง ยี่สิบ นาที ก็จะหายแล้วก็จะไม่เป็นอีกในวันนั้นนะครับ แต่ก็สามารถเป็นได้ทุกวัน อันนี้ก็ไม่ทรมานเท่าไหร่ แต่ไอ้ที่เป็นคัดจมูกน้ำมูกไหลแบบใสๆเนี่ย มันมันทรมานมากกว่านะครับ มันจะเป็นตอนช่วงเช้า แม้จะเป็นฤดูร้อนก็ก็เป็นเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าเป็นฤดูหนาวฤดูฝนนี่ก็จะอาการหนักหน่อย ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ไม่รู้จะกินยาตัวไหน ถ้าไปหาหมอบอกว่าคัดจมูกคันจมูก ก็จะได้ยามากินนะครับ มันก็ไม่คัน แต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งมันก็กลับมาคันเหมือนเดิม มันจะจาม ตอนเช้ามันจะจาม ก่อนจะจามมันก็จะมีอาการคันจมูกนะครับ ท่านเคยสังเกตไหม มันจะคันในรูจมูกหรือโพรงจมูก แล้วก็เหมือนมันวิ่งได้นะ เหมือนมันวิ่งมันเจ็บปี๊ดๆ เจ็บแป๊บๆคันๆ เจ็บๆคันๆ เราก็จะสัญชาตญาณเราก็จะเอามือนี่ไปบีบ ไปบีบเพื่อให้มันไม่ให้คันนะครับ แต่พอบีบเสร็จปุ๊บนะครับ ทีนี้น้ำมูกใสๆก็จะไหลมาเลยนะครับ ไหลมา เราต้องสั่งขี้มูกทุกเช้านะครับ มันคัน ถึงเราจะไม่บีบมันก็ไหลอยู่ดี ถ้าท่านที่เคยเป็นก็จะรู้ว่าอาการเป็นไงนะครับ แล้วก็มันค่อนข้างจะทรมาน จะเป็นเฉพาะช่วงเช้านะครับ ช่วง ช่วงบ่ายช่วงเย็นก็จะไม่เป็นนอกจากว่า เราจะอยู่ที่อากาศร้อนๆแล้วไปเจออากาศเย็นจัดในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ย มันก็ มันก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ ก็ ผมก็ไม่รู้จะรักษาตัวยังไง รักษาอาการนี้ยังไง ออกกำลังกายก็ ช่วยอะไรไม่ได้มากนะครับ ตื่นเช้ามาก็เป็นเหมือนเดิม ก็คิดว่าคงไม่มีโอกาส คงจะไม่มีทางที่จะดีขึ้นนอกจากไปซื้อยา กับหมอมากิน ซึ่งก็เป็นแก้ได้เพียงครั้งคราวนะครับ ก็ อยู่มาวันหนึ่งนะครับ ผมก็ได้เปิด YouTube นะครับ ผมจะชอบดู YouTube มาก แล้วก็ เลื่อนไปเลื่อนไปก็เจอโฆษณา อาหารเสริมอยู่ตัวหนึ่ง ชื่อนี่ครับ curliv นะครับ มันก็ไม่รู้มันเด้งขึ้นมาได้ไง ทั้งๆที่ผมก็ไม่เคย ค้นหาเกี่ยวกับ วิตามิน ยาหรืออาหารเสริมที่ช่วยรักษาภูมิแพ้ จำพวกนี้ผมก็ไม่เคยไม่เคย search หานะครับ พอมันเด้งขึ้นมาหลายต่อหลายครั้ง ก็ อ่ะเริ่มสนใจแล้วนะครับ เริ่มสนใจก็เริ่มหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต จากนั้นนะครับผมก็ ไป ค้นหาในแอปสีส้มนะครับ เพราะว่าแอปสีส้มนี่ส่วนมากเขาก็จะมีขายของเกือบทุกประเภท ก็ ไปดูว่าไอ อาหารเสริมตัวเนี้ย มัน ขายที่ร้านไหนบ้างในในแอปสีส้ม ก็ ปรากฏว่าขายหลายร้านนะครับ ขายหลายร้านผมก็ไปไล่ดู รีวิวหรือคอมเมนต์ของลูกค้า นะครับ โดยปกติ เวลาผมจะสั่งของออนไลน์นะครับซื้อของออนไลน์ผมก็จะ ดูดูรีวิว จาก ร้านค้า นะครับ ไปอ่านดูว่า คนที่ซื้อไปแล้วเขาให้ความเห็นว่ายังไง ดีหรือไม่ดีนะครับ ก็ บางร้านก็บอกว่าเจอของปลอม บางร้านก็บอกว่าของแท้ มันมีวิธีดูแต่ผมก็ไม่ได้ดูหรอกว่าอันไหนมันแท้มันปลอม ผมก็จะไปดูที่รีวิวของลูกค้านะครับ เราก็ไปเจออยู่เจ้าหนึ่ง ก็รีวิวนั้น ก็มีหลายพันคอมเมนต์นะครับ ส่วนมากก็ออกมาบอกว่า เออกินแล้วดีขึ้น นะครับ กินแล้ว ก็ ไม่ได้กินอีกนาน แล้วก็กลับมาเป็นก็เลยต้องกลับมาซื้อใหม่นะครับ ก็เลย เลือกเอาร้านนี้ นะครับ ผมก็ไม่ได้ตั้งใจ ว่าจะเอาร้านไหนหรอก แต่ว่าพอเจอร้านนี้แล้วก็ลองซื้อดู แล้วก็ ต้องลองนะครับ ผมก็ไม่เชื่อหรอกว่ามันจะดีหรือไม่ดี แต่ผมก็ต้องลองไว้ก่อน เพราะว่า มันคง ไม่รู้จะไปซื้ออะไรมากินแล้วนะครับ ก็สั่งมา หนึ่งกระปุกกินได้สามสิบเม็ดนะครับ หนึ่งกระปุกกินได้สามสิบเม็ด ผมไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรกับร้านค้านะครับ แล้วก็ มันเป็นเป็น เขาเรียกว่านมผึ้งนะครับ นมผึ้ง ยี่ห้อมันคือ curliv แต่มันก็คงมันมีอีกหลายยี่ห้อนะครับ แต่ ก็เลือกซื้อตัวนี้เพราะว่ามันเห็นในโฆษณาแล้วก็ มีหลายคนที่เป็นภูมิแพ้แล้วก็ไปซื้อมากิน โดยส่วนมากเขาจะบอกว่า กินไป อย่างน้อยต่อเนื่องสองกระปุก นะครับ สองกระปุก ก็จะเห็นผลชัดเจน ผมเพิ่งกินได้กำลังจะครบกระปุกแรกนะครับ ก็จะสั่งซื้ออีก สักกระปุกอยู่ แล้วก็จะดูว่ามันจะดีขึ้นไหม ก็ หลังจากสั่งซื้อมานะครับ ก็เอากระปุกเดียวก่อน เพราะอะไร เพราะว่ามันไม่ถูกนะ แปดร้อยเก้าสิบบาท ราคานี้ก็ไม่ถูกเลยนะครับ แต่ถ้าคิดว่าเราไป เอาเงินไปซื้อเหล้ากิน ไปซื้อหวยมันไม่ถูก แล้วมันก็ไม่ได้อะไรด้วย ก็ไม่ต้องเสียดายนะครับ ไม่ต้องเสียดายตังค์ ทำไปทำอย่างอื่นไร้สาระ หมดตังค์เยอะกว่านี้ แต่ ก็ ลอง ถ้าซื้อ วิตามินอาหารเสริมมา กินเผื่อมันรักษาได้ เราก็ควรจะลองดูสักครั้งหนึ่ง ถ้ามันดีเราก็ซื้อกินต่อ ถ้าไม่ดีเราก็เลิกซื้อนะครับ ก็ได้มา หนึ่งกระปุกนะครับ ก็มันก็จะมีคู่มือมาให้ ครับ เอกสารมาให้ บอกว่า โปรดอ่านก่อนเพื่อประโยชน์ของคุณเองนะครับ มันก็จะมีวิธีการกิน ว่ากินยังไงแล้วรักษายังไงนะครับ มัน อาหารเสริมตัวนี้ มันชื่อว่า Royal Jelly curliv นะครับ วิธีรับประทานก็คือ เอ่อถ้าเรากิน ก่อนอาหาร สามสิบ นาที จะช่วยให้อยากอาหารมากขึ้น อันนี้ผมไม่เคยลองนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีอาการ เอ่อเบื่ออาหาร ผมนั้นถึงเวลาผมหิว ผมก็กินนะครับ อันนี้ไม่เคยลอง แต่ถ้าใครเบื่ออาหารให้ลอง ลองดู กินก่อนอาหาร สามสิบ นาทีนะครับ สองนะครับ ถ้าทานหลังอาหาร จะกระตุ้นการเผาผลาญเพิ่มประสิทธิภาพในการลดน้ำหนัก นะ กินข้าวเสร็จก็กินไปเม็ดหนึ่งนะครับ มันจะกระตุ้นให้เผาผลาญอาหารได้ดีขึ้น ลดน้ำหนัก อันนี้ผมก็ไม่เคยลอง เพราะ น้ำหนักผม ก็ กำลังจะเยอะขึ้น แต่ผมคิดว่า ผมต้องการรักษาภูมิแพ้มากกว่า อันนี้คืออันที่สองนะครับ สามนะครับ อันสุดท้าย ทานก่อนนอน ก็คือเขาบอกว่าจะได้ผลดีที่สุดกับอาการภูมิแพ้ อาการภูมิแพ้ที่ว่าก็คือไอ้คันจมูกน้ำมูกใสนี่แหละครับ นะ ไม่ใช่ภูมิแพ้อย่างอื่นนะ ภูมิแพ้พวกผื่นคันอะไรเนี่ย ช่วยไม่ได้ บอกตามตรงว่าช่วยไม่ได้นะครับ เพราะว่าที่ผมเป็นลมพิษอยู่เนี่ย เวลาออกกำลังกายมันก็ ก็ไม่ได้ดีขึ้นก็เหมือนเดิม แต่ว่า ไออาการภูมิแพ้คันจมูกน้ำมูกใสเนี่ย เออ มันดีขึ้นจริง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เอ่อ มันช่วยอะไรบ้างล่ะ เอ่อ เกี่ยวกับภูมิแพ้ก็ช่วยในการเรื่องของไซนัสอักเสบ น้ำมูกไหลไม่หยุดเนื่องจากอากาศเปลี่ยนนะครับ มีอาการไอแน่นจมูก หายใจไม่ออก เจ็บโพรงจมูก มีผื่นขึ้น ผิวหนังอักเสบผดผื่น แต่อันนี้ผม ผมว่าผมก็ปกตินะ มันก็ขึ้นเหมือนเดิม นะครับ มันอาจจะแล้วแต่คนก็ได้ คันเยื่อบุตาอักเสบ เคืองตาแสบตา อันนี้ เห็นผล เพราะเวลาเราคันจมูกนะครับ มันจะคันตาด้วยใช่ไหมนะครับ สังเกตดู มันจะคันหัวตา ต้องขยี้ตาคันจมูก แล้วก็ขยี้หัวตา แต่กินอาหารเสริมตัวนี้ ก็กลับว่ามันดีขึ้นนะครับ รอยัลเยลลี่ หรือนมผึ้งนะครับ คืออะไร ไอเนี้ย ทำมาจากนมผึ้ง ผมก็ไม่รู้หรอกนมผึ้งคืออะไร แต่ว่า ซื้อมาแล้วก็ต้องลอง ในเนี้ย ฉลากของมันเนี่ยมันบอกว่า นมผึ้งคือน้ำเลี้ยงตัวอ่อนของผึ้ง คืออาหารของนางพญาผึ้ง นางพญาผึ้ง จะไม่กินน้ำผึ้งเหมือนผึ้งงาน แต่จะกินนมผึ้งเป็นอาหาร และนางพญาผึ้งมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าผึ้งงาน มีอายุยาวนาน สี่ถึงห้า ปี ในขณะที่ผึ้งงานนั้นมีอายุอยู่ที่ หนึ่งถึงเก้า เดือนขึ้นอยู่กับฤดูที่เกิดนะครับ ประโยชน์ในการทานรอยัลเยลลี่ curliv อย่างต่อเนื่อง ผมไม่รู้ว่าโฆษณาไหม นะ แต่ผมจะโฟกัสเฉพาะเรื่องของ เอ่อ อาการ ภูมิแพ้คันจมูก น้ำมูกใสไหลไม่หยุดนะครับ ผมจะโฟกัสแค่เรื่องนี้ แต่ผมก็จะอ่านให้พวกเราฟัง เผื่อคนที่เขาเป็น ตามนี้เขาไปกินแล้วเขาอาจจะดีขึ้นนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบ เขาบอกว่าถ้ากินอย่างต่อเนื่องก็จะช่วยลดอาการปวดหัวเรื้อรัง เออ อันเนี้ยผมสังเกตตั้งแต่เม็ดแรกนะครับ ก่อนหน้านี้ผม เอ่อ ก่อนที่จะกิน นมผึ้งเนี่ย ก่อนหน้านี้ผมก็จะมีอาการ ที่ตรงท้ายทอยมันจะเป็นทื่อๆ สมองทื่อๆ หนักๆ เหมือนไม่โล่ง เข้าใจไหมครับ อาการสมองไม่โล่งโดยที่มันจะเป็นทื่อๆ ตรงเนี้ย ปกติมันจะเบานะ คนปกติเขาจะเบา เบา สมองโล่ง แต่ของผมเนี่ย สมองทื่อๆ ตรงนี้จะเป็นทื่อๆ ยังไงไม่รู้ตรง ตรงจุดเนี้ย ก็เลยทำให้สมองส่วนอื่นมัน มันก็ทื่อๆ เบลอๆ ไปด้วยนะครับ ช่วยลดอาการไมเกรน อันนี้ไม่ทราบ นะครับ อันนี้ไม่ทราบ ปรับสมดุลฮอร์โมนทำให้ประจำเดือนมาเป็นปกติ อันนี้ก็ไม่ทราบเพราะผมไม่ได้เป็นผู้หญิงนะครับ ช่วยให้ภูมิคุ้มกันทำงานได้ดีขึ้น อันนี้ไม่ทราบ ช่วยลดความเครียด ช่วยบำรุงผิวชะลอวัยได้ ช่วยทำให้นอนหลับได้เป็นปกติ เออ ที่ผ่านมาไม่ทราบ แต่ ช่วยให้นอนหลับเป็นปกติดีไหม ผมว่าจริงนะครับ จากที่ผม กินมาตั้งแต่วันแรก หลับสนิทนะครับ หลับสนิททุกคืนหลับลึก แต่ ก็ถึงเวลาตื่นก็ตื่นเหมือนเดิม ตีสี่กว่าตีห้าผมก็ตื่นละ ก็คงจะเป็น ช่วงของเข้าวัยทองหรือว่าอายุมากขึ้นก็จะ นอนแค่ไหนก็ตื่นเวลาเดิมนะครับ ก็ ทีนี้เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องของ เอ่อ อาหารเสริมตัวนี้นะครับ ก็ มันมีอะไรบ้างอ่ะ ผลิตจากออสเตรเลียมีขนาด สามสิบ แคปซูล แคปซูลหนึ่งนะครับ ก็จะ มีเม็ดใหญ่ยาวพอสมควร นี่นะครับ แต่ก็กินง่ายนะครับ กินง่ายไม่ต้องเคี้ยว กลืนได้เลย สามสิบ แคปซูล เดี๋ยวผมดูก่อนมันเขียนอะไรบ้างในตรงนี้ ผมก็ไม่ค่อยได้อ่านนะ ซื้อมาก็ใส่เลยนะครับ ไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้นแหละ เอ่อเขาก็บอกอยู่นะเป็นอาหารเสริมนะครับ ควรรับประทาน อาหารให้ครบทั้งห้าหมู่นะ ผู้ใหญ่รับประทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลผมก็กินแค่แคปซูลเดียวนะครับเพราะว่า ราคาตั้งกระปุกละเกือบเก้าร้อยเนี่ย ไปกินทีละสองแคปซูลถ้าเกิดอาการไม่ดีขึ้นเสียดายตังค์ เสียดายตังค์ ส่วนประกอบส่วนประกอบที่สำคัญมีแต่ภาษาอังกฤษเลย ผมไม่อ่านดีกว่านะครับไม่รู้อะไรบ้าง อะไร royal jelly อะไร อ่านไม่ออก ส่วนประกอบเป็นภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกนะครับ เดี๋ยวอ่านไปเขาจะหัวเราะมันไม่อ่านดีกว่า การเก็บรักษานะครับเก็บไว้ในที่แห้งอุณหภูมิต่ำกว่าสามสิบองศาเซลเซียส ไม่ควรถูกความร้อนหรือแสงแดดโดยตรง ควรป้องกันการถูกความเปียกชื้นนะครับ อืม อ่ะทีนี้พูดถึง การกินนะครับผมกินวันแรก กินวันแรกเลยนะครับปกติอาการของผมก็จะ ตื่นเช้ามาไม่ว่าจะตีสี่หรือตีห้าถ้ารู้สึกตัวมาไม่เกิน สิบนาทีอ่ะ แต่ตอนนอนไม่เป็นไรรู้ตัวสึกตัวขึ้นมาเป็นทันทีมันก็จะ มีอาการ แสบคันในจมูกมันวิ่งได้ ถ้าทุกถ้าท่านที่เคยเป็นจะเข้าใจมันจะวิ่งอยู่ในโพรงจมูก วิ่งเจ็บ แป๊บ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 เจ็บเจ็บคันคันนะครับแล้วเราก็จะเผลอตัวเมื่อมาบีบ บีบมาจับ สุดท้าย น้ำมูกก็จะไหลออกมา จาม น้ำมูกไหลนะครับน้ำมูกใสๆนี่มันไหลออกมาก็ใช้ทิชชู่ม้วนหนึ่งเนี่ย ใช้ไม่เกินสามวันแล้วครับ หมดม้วน เพราะว่ามันไหลไม่หยุดมันคัน ก็ กินวันแรกเม็ดเดียวนะครับคืนแรก ตื่นเช้าขึ้นมา สังเกตอาการได้เลยหนึ่ง นอนหลับสนิท นะหลับลึกจริง สองตื่นท้ายมาไม่เบลอไม่มึนงงตรงเนี้ย ตรงท้ายทอยเราเนี่ย เบาขึ้นอันนี้ไม่ได้โม้นะครับเอาพูดจากเรื่องจริง มันเบาขึ้นสมองมันโล่งขึ้น แล้วก็อาการคันจมูก ลดลงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านไม่ต้องเชื่อผมนะครับท่าน ลองกินดูลดลงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอเม็ดที่สองเม็ดที่สามก็จะลดลงเรื่อยๆ แต่ กินไปจะครบกระปุกแล้วมันยังไม่หายดีนะแต่อาการมันจะลดลง นะครับ ลดลงเรื่อยๆ อาการคันจะน้อยลง แล้วก็เวลาเราสั่งขี้มูก ก็จะ น้อยลงจนเห็นได้ชัด จากวันหนึ่งใช้เป็น สิบยี่สิบ แผ่น ก็จะมาเหลือวันละ สองสาม แผ่นในการซับขี้มูกสั่งขี้มูก แต่เขาบอกว่าให้กิน อย่างน้อย ให้กินอย่างน้อยสองกระปุกต่อเนื่องกัน ผมเพิ่งกินไปหนึ่งกระปุก ในราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทผมก็จะสั่งต่ออีกสักหนึ่งกระปุก ผมอยากดูว่าถ้าครบสองกระปุกแล้วมันจะดีขึ้น หรือมันหายขาดเหมือนที่ มีคนไปคอมเมนต์ไปรีวิวในในร้านค้าไหมนะครับ ก็ ผมก็จะ มาแนะนำพวกเราที่เจอปัญหา แบบนี้ลองซื้อมากินดูนะครับ ส่วนซื้อจากร้านไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำลิงก์ไว้ใต้คลิป ให้พวกเราเข้าไปซื้อนะครับ ไปดู ผมจะไม่แนะนำร้านอื่น เพราะว่า เกิดเราไปซื้อร้านอื่นที่ราคามันถูกกว่าประมาณสักสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากจะบวกลบประมาณสิบบาทสมมุติว่าแปดร้อยเก้าสิบ อาจจะมีบางร้านแปดร้อยแปดสิบหรือเก้าร้อย เก้าร้อยกว่ามีนะครับ ถ้าเราไปซื้อร้านที่ถูกกว่าล่ะ แล้วเกิดมัน ได้ของที่ไม่มีคุณภาพได้ของปลอม ก็ เดี๋ยวงานจะเข้าผม แต่ถ้าซื้อร้านนี้ ก็คือผมลองกินแล้วนะครับ ลองกินแล้ว ก็ บอกว่า ดีในกระปุกแรกดี ในกระปุกที่สอง ก็จะสั่งอีกแต่ก็ไม่รู้ว่าจะหายไหม ก็เลย แนะนำพวกเราก่อน ถ้าพวกเรามากินกระปุกแรกแล้ว ดีขึ้นเหมือนที่ผมพูดก็ เราก็ควรจะสั่งต่อ ให้ครบสองกระปุกหรือถ้ามันดีจริงๆเราจะกินต่อเนื่องก็ได้ถ้าใครมีตังค์นะครับผมก็ กระปุกละเกือบ หนึ่งพัน นะครับ กระปุกละเกือบ หนึ่งพัน ก็จะ พยายามซื้อกินนะครับต้อง เจียดเงิน ส่วนหนึ่งมา ซื้อ ซื้อยาซื้ออาหารเสริมรักษาตัวเอง เพื่อสุขภาพจะได้ดีขึ้นนะครับจะได้ไม่เป็นทุกข์ ก็เมื่อมีโรคเป็นลาภอันประเสริฐแล้วครับ อาชีพการงานก็ยังพอ หาได้ทำได้แต่ถ้าสุขภาพไม่ดีแล้ว มันก็ไม่อยากทำอะไรนะครับเหมือนนั่งรอวัน ที่จะไปนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม คลิปของผมจนจบนะครับ เดี๋ยว ผมก็ จะ ทำลิงก์ ร้านค้านะครับ ที่ พวกเรา ที่จะให้พวกเราเข้าไปซื้อไว้ด้านล่างของคลิปนะครับ จะได้ ซื้อถูกร้านหน่อย เดี๋ยวไปซื้อร้านอื่นมาแล้วไม่ได้ผล จะมาว่าผมโกหกนะครับ แล้วก็ใครเคยกินหรือ เอ่อ ใครที่ซื้อมากินแล้วนะครับ ได้ผลเป็นยังไงกระปุกแรกเป็นยังไงกระปุกที่สองเป็นยังไง ดีขึ้นหรือเปล่าหรือมันยังเฉยๆอยู่ไม่มีอะไรดีขึ้น ก็มาคอมเมนต์บอกใต้คลิปให้หน่อยนะครับ ส่วนผมยืนยันว่า ผมเห็นผลตั้งแต่เม็ดแรกนะครับ ถ้าท่านสังเกตอาการของตัวเอง ผมยืนยันว่าเห็นผลตั้งแต่เม็ดแรกและก็จะค่อยๆทุเลาขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา รับชม แล้วก็พบกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ